ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกที่จะพูดถึงเรื่องของส้มโอที่บางสะแกนะครับเราคงเคยได้ยินคำว่าสวนในบางกอกสวนนอกบางช้างกันเนาะสวนในบางกอกก็คืออยู่บริเวณฝั่งธนใช่ไหมฮะแล้วก็สวนนอกบางช้างเนี่ยก็คือพื้นที่บริเวณแม่กลองนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นอัมพวาจะเป็นบางคนทีที่บางสะแกเราเองก็อยากจะรู้ครับที่เขาบอกว่าไอ้สวนในบางกอกสวนนอกบางช้างเนี่ยที่เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะฮะดินดีน้ำดีเนี่ยมันเป็นยังไงมันปลูกผลไม้ดียังไงแล้วก็อยากจะรู้ว่าแล้วส้มโอที่ปลูกเป็นสวนที่สวนนอกบางคนทีเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไง
ส้มโอขาวใหญ่ที่ปลูกที่สมุทรสงครามเนี่ย เป็นส้มโอที่ ลักษณะเขาเข้ากับบริบทพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสงคราม เนื่องจากว่าที่นี่มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าเป็นส้มโอสายพันธุ์อื่นเขาจะออกปีละครั้ง แต่ส้มโอขาวใหญ่เนี่ยเขาจะออกปีละ3ครั้ง ความสมบูรณ์ตรงนี้มันก็ทำให้ ส้มโอของที่เนี่ยนะครับมีรสหวานต่างจากพื้นที่อื่นนะครับในพื้นที่เราก็เป็นพื้นที่แรกๆที่หันมาปลูกส้มโอ มันทำให้พื้นที่เรามีส้มโอมากที่สุดในจังหวัดสมุทรสงคราม กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่มีการปรับตัวมีการพัฒนาตัวเอง โดยมีการส่งเสริมจากภาครัฐนะฮะสามารถจับต้องได้จริงแล้ว อยากให้ ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนนะครับผลไม้ผลผลิตทางการเกษตร มันจะทำให้สังคมเกษตรกรไปต่อได้